ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์ไอเดียเรื่องของการเทรดนะ เกี่ยวกับการเอา indicator RSI นะครับมาใช้ประยุกต์ในการเทรดนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย โอเคเพื่อนผมพี่ใจ iPitch Studio นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ มาแชร์ไอเดียเรื่องราวของการเทรดนะ เป็นการ backtest แล้วกันนะครับ กลับไปในอดีตนะครับว่าตัว RSI เนี่ย ที่แบบเขาใช้กันบ่อยๆเนี่ยอัตราชนะหรืออัตราแพ้หรือดอดาวมันเป็นยังไงนะครับ เอาไว้สำหรับเพื่อนๆจะได้เอาไปวางแผนเทรดกันนะครับ ก็ไปดูกันในหน้าจอกันเลย สร้าง layout ใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเป็นกราฟของ Ethereum แล้วกันนะครับ Ether นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ทรงการลงเนี่ยคล้ายๆ Bitcoin แต่มีความต่างอยู่เล็กน้อยนะครับ ตอนขาลงรอบล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้ทำ new low ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้ผมเองก็ได้ลองดูนะครับ แนวทางการเทรดเนี่ยมันจะมีหลายๆคนเนี่ยออกมาแชร์ไอเดียกันเนาะจะเป็นอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เขาก็จะใช้ตัว RSI หรือ ตัว Sto MACD อะไรกลุ่มพวกนี้นะครับ เอามาใช้ ทีนี้เนี่ยผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาตัวแค่ RSI ตัวเดียวนะครับ เอาเข้ามาใช้ลองเทรดดูนะครับเดี๋ยวขอ add indicator นะครับ มันจะขึ้นแถบม่วงๆด้านล่างมานะครับ มันจะมี 2 เส้นเนาะเป็นเส้น RSI ธรรมดากับ MA ของมันนะครับ อันนี้นะ MA ก็คือเส้นเหลืองก็จะเป็นตัว moving average ของมันนะครับ วิธีการ setting นะกดตรงเฟืองตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีความยาวกับตัวMA ของมันว่าเราจะใช้ตัวไหนมาทำเป็น MA นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น EMA เนี่ยครับ ดูเส้นเหลืองเนาะมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ที่เราจะเอามาใช้กันในตอนวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว RSI ธรรมดานี่แหละนะ ก็จะปรับอยู่ที่ความยาวของมันนะครับ ค่า default มันอยู่ที่ 14 นะ ก็แนะนำเพื่อนว่าไม่ต้องไปปรับอะไรมันก็ได้นะครับ เราใช้ค่า 14 เป็นค่าเริ่มต้นเลยก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะมาลองปรับนะ ก็ลองมาคีย์ค่าแก้ไขกันได้นะครับเนี่ยนะ RSI 8 มันก็ดูจิ้มลึกหน่อย RSI 9 อะไรเงี้ยนะครับ นี่นะประมาณนี้เนาะแต่เอาเป็นว่าผมใช้ 14 นี้แหละนะครับ ก็เป็นตัวมาตรฐานที่ ทั่วโลกใช้กันนะ ทีนี้นะครับก็สูตรการเทรดนะ เอาว่าเราลองเทรดใน time frame day แล้วกันนะครับ ใช้สูตรว่าเมื่อไหร่ที่ RSI ลงมา oversold นะครับ อยู่ในโซนล่างเนาะเรากดเข้าซื้อนะครับ แล้วถ้า RSI อยู่ด้านบนเนี่ยก็เป็นจุดขายนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเข้าเทรดหน้าเทรดเนี่ยจุดเข้าเนี่ยเป็นจุดสำคัญ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นไปทำคือสูงกว่าราคาที่เราซื้อแล้วเนี่ยเราจะขายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็กำไรถูกไหมครับ ก็แสดงว่าจุดซื้อเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญสุดนะครับ ก็ลองมาดูจุดซื้อที่ สำคัญสำคัญนะครับ ผมขอซูมตัว RSI เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้แท่งตัวแกนแนวนอนนะครับแกนแนวตั้งนะ เส้นแนวตั้งนะครับ มา mark ไว้เนาะจุดไหนที่ RSI ต่ำกว่า เอาสูตรเราเอาเป็น 25 แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเอา alert นะครับ มาอัดใส่ไว้นะครับ เพิ่มการแจ้งเตือนเอาเส้นเป็น 25 นะครับ ตัวนี้นะมันก็จะขึ้นเส้นผ่า 25 ขึ้นมา เป็นแนวให้เราเห็นนะว่าตรงไหนที่มันอยู่ต่ำกว่า 25 นะครับ ในที่นี้นะผมขออนุญาตใช้สูตรว่าถ้าเมื่อไหร่มันมาจิ้ม แสดงว่าให้มันเตือนเนาะแล้วก็เราก็กลับมาดู ถ้าเมื่อไหร่มันแทงขึ้นไอ้ตรงเนี้ยเราจะเข้าซื้อนะแท่งมันก็จะเป็นแท่งถัดมานะครับ หลังจากที่ RSI มันจิ้มแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะเนี่ยจิ้มลงมาเรายังไม่ซื้อนะ แต่พอจิ้มขึ้นแล้วเรียบร้อย confirm แล้วว่ามันจะขึ้นนะ เราค่อยซื้อนะครับนี่นะหลักการของผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ตลอดการ test นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะโอเค เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ก็ผม mark ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูกันนะในตัวกราฟนะครับ เห็นนะ ก็จะมีจุดอยู่ทั้งหมด อันนี้กราฟเป็นกราฟ day นะ ตั้งแต่มันกำเนิดมาแล้วก็จะมีอยู่ 10 กว่ารอบนะครับ ที่ RSI ลงไปต่ำนะครับ เวลาที่เราทำการเข้าซื้อนะครับ จะมีถ้าเป็นโซนที่เป็นโซนขาลงอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็มีสิทธินะที่เราจะเรียกว่าขาดทุนได้นะครับ เนี่ยนะถ้าเพื่อนๆไม่มีการ cut loss ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูทีละ phase ไปเลยแล้วกันนะครับ จุดเริ่มต้นของมันนะครับ อันเล็กๆตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เรียกว่า ถือว่าทรงอิทธิพลเลยนะครับ เพราะว่ามันลงต่ออีกไม่นานนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ มันไม่ทำ new low ใหม่นะครับ เนี่ยก็คือลงมาจิ้มต่ำนะครับ แล้วก็ลงมาย่อลงมานะ ดีดขึ้นย่อลง แล้วก็บินไปเลยนะครับ เนี่ยนะ จาก 6 ดอลลาร์เนาะใครได้ราคา 6 ดอลนี้ไปขายราคา 1,200 นี้ 20 เด้งนะครับ ก็ 20,000%นะครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้นะ เรียกว่าจุกๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเข้าในจังหวะตอนนี้นะครับ ตอนที่มันย่อลงมาแล้วเนาะเปรี้ยงนะครับ correction ลงมานะก็เรียกว่าเป็น ABC นั่นแหละนะครับ ถ้าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย โอกาสทำกำไรเนี่ยก็มีนะครับ เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ย มันยังไม่มีดอดาวแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะเข้าตามสูตรนี้เปี้ยงเนี่ย คือขึ้นตลอดเลยนะครับเรียกว่ายังท่อนแรกเนี่ยเข้าไปก็ยังไม่เสียนะ รอบที่2ก็ยังไม่เสียนะครับแต่ที่มันจะเสียเนี่ยก็คือรอบนี้นะครับก็คือจังหวะที่เป็นขา C นะ นี่นะเพื่อนดูขาลงที่เป็นภาพใหญ่อย่างนี้นะครับตรงนี้เป็น A แล้วกันเนาะแล้วตรงนี้เป็น B แล้ว C นี่เป็นซิกแซกที่มันลึกมากนะ ฝ่าไปตรงนี้นะเนี่ย จังหวะที่ RSI มัน หล่นลงไปนะครับก็เรียกว่า อือหือเลยนะร้องอือหือเลยนะเพราะว่ามันขึ้นมานิดหน่อยเองนะครับ นิดหน่อยก็คือเราเข้าไปที่ราคานะครับเล่น time frame day เนาะเล่นตอนแท่งปิดนะครับ ตรงนี้ดูโอ้โห มี เรียกว่าแท่งเทียน rejection นะเป็นพี่ hammer นะแทงขึ้น hammer อยู่ด้านล่างเนาะมันก็ดูเหมือนมันจะต้องขึ้นต่อแล้วเนาะเรากดเข้าปุ๊บเนี่ยเข้า position นะไปที่300นะครับปรากฏว่ามันไม่ขึ้นเลยเนาะมันหลุด low นะถ้าใคร stop loss ตรง low ด้านหน้านะครับก็ลบไป 22% นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆจุดถัดไปเนาะก็คือจุดตรงนี้นะครับ เกิดแท่งเขียวแล้วคิดว่ามันต้องไปแน่นอนนะครับ จังหวะนี้นะก็ เรียกว่า รอดาวลงมาเนาะอยู่ที่ 9% นะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็มันก็ดีดขึ้นนะตอนนี้พอดีดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็มักจะ คิดว่ามันขึ้นต่อไปแล้ว run trend เลยนะครับ พอ run trend เท่านั้นแหละนะมันลงกลับมาเนาะบางทีเนี่ยดีไม่ดีอาจจะโดน stop loss นะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะถ้าใครโดนตรงนี้ไปนะก็โดนไปแค่ 9% นะครับ คือแต่ถ้าใคร ไม่ stop loss เลยเนาะนู่นไปไกลเลยนะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะว่า ไปที่ low ครั้งนั้นเนี่ย70 ดอลนะ ติดลบไปทั้งหมด 61% นะจาก position ที่เข้าตรงนี้นะ เรียกว่าลงไปเยอะเลยนะครับอันนี้นะก็ต้องระมัดระวังนะครับ โอเคทีนี้ก็จะมีจังหวะเข้าอีกจังหวะหนึ่งนะครับจุดตรงนี้เนาะ คือเจ็บแล้วเจ็บอีกนะถ้าเกิดเป็นขาลงเนี่ย นี่คือโดนไป2รอบติดแล้วนะอยู่ที่ว่าใครจะทนรับการบาดเจ็บได้สักเท่าไหร่นะจุดนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก่อนนะ ไปยังเห็นแท่งเขียวนะเข้าเลยปึ๊บ ถ้าเกิดไม่ยอม stop loss เลยนะครับ มา ลงมาจุดที่อีเทอร์มันทำ low นะครับ ลงมาตรงนี้นะลบไป 33% นะครับเพื่อนๆ แต่ทีนี้ก็จะมีจุดเข้าอีกจุดหนึ่งนะที่แบบค่อนข้างสำคัญเลยนะครับอ่ะก็มาซื้อตอนปิดแท่งตรงนี้นะครับดอดาวนะครับอยู่ที่ 12% นะครับเพื่อนๆอันนี้นะ ก็ถ้าทนถือต่อเนี่ยรวยยับยับนะครับเพราะว่าไปขายไม่ต้องถึงยอดนะครับเอาเป็นแบบแค่ก้อนนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้นะอ่ะก็ได้กำไรไปเรียกว่า 200% นะครับ กลบการขาดทุนรอบที่ผ่านมาทั้งหมด3ไม้ขาดทุนไป ถ้าเกิด ในมุมผมนะถ้าเราซอยไม้เป็นก็กระจายไม้เป็น5ไม้แล้วเนาะใน5ไม้นะครับ 50,000 บาทเนาะทุน 50,000 ไม้ละหมื่นแล้วกัน ไม้ละหมื่นเนี่ยดอกแรกเนี่ยขาดทุนไป20% อย่างเงี้ย ก็ขาดทุนไป 2,000 นะ ถ้าเกิดไม้ที่2ขาดทุนไป 60% เนาะ ก็ขาดทุนไป 6,000 นะครับ ก็หายไปทั้งหมด6 7 8นะ 8,000 แล้วนะครับทีนี้ไม้นี้นะเข้าอีก 10,000 นะครับ กำไรที่ได้เนาะ 200% นะครับก็ ตกประมาณ 20,000 บาทเนาะก็เรียกว่า cover นะ cover ครับ ต้นทุนที่เราติดดอยไปแล้วเนาะ 2-3 ไม้ที่เทรดเสียไปนะครับ เรียกว่าโดนกินไม้นี้ไม้เดียวเนี่ยก็กินอิ่มนอนหลับนะครับทีนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ขายเนาะก็คือสะสมไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่นะเนี่ย ตรงนี้หลุดดอยแน่นอนนะเพราะว่าไม้ที่เราเข้าไปตอนแรกเนี่ยราคาอยู่ตรงนี้เนาะ ไม้ที่2ราคาอยู่ตรงนี้ไม้ที่3เราถัวมาตรงนี้เนาะราคาอยู่ตรงนี้เนาะพอเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันขึ้นไปเนี่ย มันหลุดต้นทุนที่เราเข้าไปตอนแรกแล้วเลยนะ เอาเป็นว่าก็ถือว่าได้กำไรนะถ้าใครทยอยซื้อนะครับซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ต่อมาเนาะ ที่เราจะโดนครับตรงนี้นะเราเข้าไปนะครับ position อ่ะเข้าไปปุ๊บนะครับไม้นี้นะถ้าเกิดเทรดเงี้ยก็เสียเหมือนกันเนาะถ้าใครถือนะครับรอดาวอยู่ที่เลื่อนไปเต็มๆเนาะอีกแท่งหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ 20% แหละนะครับ 20% ก็ 10,000 เหลืออยู่ 8,000 เนาะก็ยังพอได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ครับถ้าใคร มาเข้าถัดมานะครับตรงนี้เนาะ มาดูดอดาวของมันนะครับดอดาวรอบนี้เนี่ย 10% นะครับรอบนี้นี่ดอดาว 10% เนี่ย ถ้าไม่โดน stop loss นะหรือวางไว้ที่ low เนี่ยอยู่ที่ 13% นะครับ ก็พอ 13% จุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆ run trend ยิงยาวนะครับจุดนี้เนี่ยก็ทำกำไรต่อได้อีกดอกหนึ่งนะครับ เรียกว่า run trend ขึ้นมาเนาะ แล้วแต่สูตรเลยนะ ใครจะตีกราฟเป็นในรูปทรง เป็นซิกแซกเนาะวัดเป้าตาม Fibo ตรงนี้นะครับ ขี้หมูขี้หมาก็ได้ 60% นะครับ ก็ได้กำไร 6,000 นะครับ ตัวนี้นะ หรือถ้าใคร ใจถึงนะครับ มาออกที่ 250 นะครับ ก็ได้กำไร 87% นะครับ ส่วนถ้าใครถือยาวอยู่นะ กินกำไรตอน double เนี่ย ก็ขายได้พอดีเหมือนกันนะ เรียกว่ารอบนี้เนี่ยใจดีนะ ขึ้นมา ทำให้ double ได้เลยนะครับ ก็ซื้อไปหมื่นนะ ก็กำไร10,000นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่คือไอเดียนะ ทีนี้ถัดมาอีกนะครับ จุดหนึ่งนะ จุดนี้นะ RSI ลงต่ำเหมือนกันนะครับ มาดูดอดาวของเขานะครับว่าอยู่ประมาณไหนเนาะ คืออันนี้นะ 25% นะครับ เข้าปุ๊บนะครับ ราคาหล่นหวบลงมานะครับ อยู่ที่ ตรงนี้เนี่ย100นะ เข้า 130 ลงไปเหลือ 100 นะครับ ดอดาว 25% ก็วิ่ง run เลยครับ ทีนี้วิ่งเลยนะปรืดเพราะว่า Ethereum นะ รอบล่าสุดเนี่ย จาก100เนี่ยมันทะลุทะลุทะลวงนะ ขึ้นไปเป็นหลักพันดอลนะครับ มาขายตรงยอดอันนี้แล้วนะ 4,000 4,300เนาะกำไรจุกๆนะไปที่ 30 3,000%นะครับ ก็คือกำไร 30 เท่านะ เอาแบบง่ายๆเนาะก็คือ ลงทุนไป10,000นะครับ ก็ได้มา 300,000ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ อันนี้นะ ทีนี้ในจุดตรงนี้นะครับ ก็มันในรอบลงมารอบล่าสุดนะครับ มัน หลอกเราไป 2 รอบแล้วเนาะ แต่จะบอกว่าหลอกไหมเนี่ย ผมมองอย่างนี้นะ ถ้าใครเล่น time frame day เนี่ย มันก็ไม่ได้หลอกนะ เนี่ยมันก็ขึ้นให้เราได้กำไรกันอยู่นะครับ เข้าตรงนี้นะ 2,544 นะครับ ดอดาวหล่นลงมานะ 15% นะครับ แต่ว่า gap ทำกำไรเนี่ย เรียกว่าก็ขึ้นไปเยอะประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ ถ้าเกิดทนไหวนะ ทนถือไหว แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคิดว่ามันจะขึ้นนะ ขึ้นไปตรงนี้ขายทำกำไรได้ 28% นะครับ ก้อนตรงนี้ 40% แต่เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้คิดว่าจะขายหรอกนะ ถ้าเกิดจะมาออกกันจริงๆเนี่ย ก็คือมาโดน stop loss ตรงหลุด low นี่แหละนะ ก็จะโดนขาดทุนไป 15% นะ ในจุดตรงนี้นะ เนี่ยอาจจะโดนท่อนตรงเนี้ยเปรี้ยงนะ แล้วก็มีอารมณ์เหมือนว่าใกล้ๆจะถึงนะ ตรงนี้นะผมไม่ได้นับนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แตะ 25 นะครับ แล้วก็เปี้ยงหล่นลงมานะ เป็นรอบล่าสุดนี้นะครับ รอบล่าสุดนี้เนี่ย ก็รอบนี้เนี่ยทำกำไรกันไปได้เยอะพอสมควรนะครับ draw down รอบนี้เนี่ยอยู่ที่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่แค่ 16% นะครับ ก็คือทนติดลบ 16% เนาะแล้วก็ลองไปขาย ถ้าเกิดขายได้ยอดเลยนะ ประมาณ 2,000 แล้วเนาะ ขาย 2,000 ก็ได้ 77% นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนใครจะถือต่อเนี่ย ติดลบตอนนี้นะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ติดลบนะ เพราะว่าเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ขึ้นไปรอบรอบเนี่ย มันหล่นลงมาเนี่ย มันยังไม่ทำ low ใหม่เลยนะครับ ผมว่าก็ ต้องดูทรงกันต่อไปนะ ตอนนี้เนี่ยมันก็ก้ำกึ่งนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นเนี่ยมันก็ต้องไป test ตรงจุดเดิมๆของมันนะครับ อยู่ที่โซนประมาณ 3,500 ตรงนู้นนะ มันถึงจะมีทรงว่า มันจะมีแรงขึ้นต่อได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยโซนนี้นะ มันก็ยังเป็นจุดวัดใจอยู่ประมาณนึงนะครับ เนี่ยต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไป อาจจะวนยึกยือยึกยืออยู่แถวนี้นะครับ อยู่อีกพักใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปถึง 3,000 เนาะเราซื้ออยู่ 1,200 เนี่ย มันก็เป็นจุดที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทีนี้มาดูในเชิงของ time frame week ดูบ้างนะครับ ถ้าเรา back test กลับไปในอดีตนะครับ ผมจะไม่ลบของตัว time frame day ทิ้งนะครับ จะมาลองดู RSI ในจุดที่มันลงมา oversold นะครับ oversold เยอะๆแล้วกันนะครับ เอา RSI 30 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นมานะ มันก็จะมีอยู่แค่ 2 จุดเองนะเพื่อนๆ เนี่ยนะ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ จุดนี้ในอดีตนะครับ เดี๋ยวผม mark ไว้ให้ก่อนนะครับ ของ week นี้ก็คือพอมาดูใน day นะ ใน day เนี่ย ตีใน week นะ แล้วก็มาดูในภาพ day นะเพื่อน ดูว่า เออเราไปเข้าโดนแท่งไหนนะครับ อ่ะ week ของรอบนี้นะ จะอยู่ตรงช่วงประมาณ ปลายปี 2018 นะครับ เรียกว่าเข้าด้วยแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ ก็เป็นแท่งทรงอิทธิพลของ time frame day เหมือนกันนะครับ พอมันขึ้นไปเนี่ย ไม่มีเรียกว่า draw down แล้วกันเนาะ draw down น้อยนะครับ stop loss นะครับ ถ้าใครใช้สูตร stop loss อันนี้เนี่ยก็จะ อยู่ที่ 15%นะครับ จะโดนไป 14-15% ทีนี้พอเปิดอย่างนี้ไปเนี่ยไปอย่างนะครับ ขึ้นไปเนี่ยกำไรจุกๆนะ 69%นะครับ ก็ถือว่า risk reward ratio โอเคดีอยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ขายในจุดนี้ก็ได้นะ อันนี้เนาะ แต่ถ้าใครเป็นแบบกลยุทธ์ยิงยาวนะครับ ก็คือจะมีแค่ดอดาวเล็กๆ น้อยๆแล้วกันเนาะ อยู่ในโซนตรงนี้นะครับ เนี่ย โซนมีนานะครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครเข้าใน week นะ ก็ต้องไปขายในตอนที่ week มัน oversold นะครับ เอ้ย overbought พูดผิดนะ week overbought นะ จุดพวกนี้เนาะ นู่นไปไกลเลยนะ ก็คือสมมุติว่าเป็นจุด overbought แบบ เราใช้ MA เป็นตัวตัดนะ MA ขึ้นไปอยู่ในโซน overbought ด้วยเนี่ย ก็เรียกว่าจุด peak นะ อย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆแล้วกันเนาะ ได้ขายจุดตรงเนี้ยเนี่ย1,300แล้วกันเนาะ อีเทอร์1,300นะครับ ซื้อมาจาก100นะ ขาย1,300ก็10เด้งนะครับ 10 เด้งเนี่ยมันไปต่อนะพวกนี้เนาะมันไปไกลนะ1,300นี่ขายหมูนะหมูอูดอูดนะครับแต่ไม่มีใครรู้นะว่ามันจะยังไงเนาะก็คือเป็น test high เดิมเนาะพอ break high เดิมเนี่ยก็มันก็บินไปไกลเลยนะครับ อันนี้นะ ก็เป็นกลยุทธ์ในการเข้าแล้วกันเนาะทีนี้พอมาในหน้าเทรดตอนนี้นะ หน้าเทรดตอนนี้เนี่ย เรียกว่า ตรงนี้เราไม่รู้กันหรอกนะว่าเออมันจะทรงมันจะยังไงต่อบางทีมันฮุกลงต่อก็ได้นะครับ หรือค่อยๆกระดึบกระดึบแล้วกันนะครับ กระดึบกระดึบตีโค้งนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเนี่ย ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ เนี่ยนะ ค่อยๆกระดึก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  ค่อยๆเป็นค่อย ๆไป อันนี้นะอาจจะทำเป็น1 2 3อยู่นี่4 5เนี้ยอย่างเงี้ย ประมาณปลายปลายปีก็ลองพิจารณาดูนะโซนนี้อาจจะเป็น RSI ก็อาจจะขึ้นมาทำเป็นหล่นลงไป แล้วก็หล่นลงไปรอบนี้อาจจะต้อง เป็นจุดเข้าซื้ออีกจุดหนึ่งหรือเปล่าก่อนที่จะ moon รอบใหญ่ หรือเป็นจุดที่พิจารณาอีกทีว่าจะดิ่งลงเหวไปเลยหรือเปล่าอันนี้นะก็แล้วแต่กราฟมันจะเฉลยนะครับ แต่เป็นว่าผมว่าแนวทางประมาณ RSI เนี้ยก็พอใช้เทรดได้นะในภาพใหญ่ได้เลยนะครับ โอเค มาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคเพื่อนๆสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับ ก็ตัว RSI เนาะเอามาใช้เทรดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าถ้าใครเข้าตาม RSI ในรอบถ้าเป็น time frame day เนี่ยเอา RSI 25 มาจับนะครับ พอมัน dive ลงไปเยอะๆนะครับ เราไปกดเข้าซื้อตอนที่มันแทงคืนกลับมาเหนือ 25 แล้วเนี่ย อ่ะแล้วเราลอง run trend ดูเนี่ยก็มีโอกาสนะ ถ้าเกิดมองในแง่ดีทำกำไรเนี่ย มีโอกาสได้ถึง 100ถึง200%หรือถ้ามันเป็นช่วงที่ time frame ใหญ่เนี่ยมันขึ้นด้วยนะครับ ก็กำไรไปเนี่ยประมาณ 20-30 เด้งเลยก็มีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันเนาะส่วนมองในแง่ร้ายเนาะ โดน stop loss โดน stop loss เนี่ยเท่าที่รีวิวใน time frame day มานะครับ ก็โดน stop loss ไปประมาณ 3 รอบนะต่อ1 cycle นะครับ ในรอบนี้เนี่ยโดน stop loss ไป เรียกว่า 1 รอบเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาพิจารณาดูนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีจังหวะไหนที่ RSI ลงมาต่ำใน time frame day บ้าง ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ ถ้ามันลงมาอีกนะ ก็ลองเข้าซื้อดูนะครับ สูตรนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีสิทธิ์นะโอกาสได้ เรียกว่า risk reward ratio เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียของมันนะ เรียกว่าพอมาดูข้อดีเนี่ยมันก็มีว่าเออ มันเป็นซื้อที่จุดต่ำแล้วนะ แต่ข้อเสียของมันนะครับก็คืออันแรกเลยนะดอดาวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ คือเรียกว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเป็น future เนาะก็ต้องไปพิจารณากันดูดีๆนะว่าเราจะใช้ leverage เนี่ยสูงมากดีไหม ซึ่งผมแนะนำนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ไม่ควรใช้ leverage สูงนะครับ จริงๆเท่าที่ลองดูนะ เดี๋ยวนะคำนวณคร่าวๆเนี่ยเล่น leverage 10x หรือไม่ก็ 5x ถึง 10x เนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ มันจะไม่เรียกว่าไม่ liquid แล้วกัน ถ้าไปถูกทางนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าผิดทางนะ จุด liquid เนี่ยก็คือจุด stop loss ไปเลยก็ได้ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะไม้นะเนี่ยแพ้ไปเลยระเบิดไปเลยก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่กลยุทธ์แล้วกันนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าดอดาวเนี่ยอยู่ประมาณ 20%แล้วกันนะ ผมถือว่า ไม่น่าเกลียดมากนะ แต่ทีเนี้ยก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูนะว่าเฮ้ยไอตอนที่เราจะกดเข้าไม้เนี่ย RSI มันต่ำแล้วเนี่ย กดเข้าในจุดนั้นเนี่ยเราจะเข้าตอนไหนอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย โอเคนะครับเพื่อนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้ว ท้ายคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้รีวิว indicator ตัวไหนนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาทำให้แล้วกันนะครับ ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยผมจะเอา Sto มาจับนะ เอา MACD มาลองรีวิวดูนะครับ บางคนเนี่ยเทรดด้วย indicator ตัวเดียวก็เนี่ยลองดูเป็นแนวทาง แล้วก็เดี๋ยวคลิปท้ายๆเนาะจะลองเอามา combine กันดูนะว่าหลายๆ indicator เอามาพิจารณาด้วยกันเนี่ยบางทีมันงงบางทีมันเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม ผมทรงใหม่เท่ปะ <laughs>